นั่นกองทัพพิทักษ์เมืองเจิ้นซีของเราท่านแม่ทัพใหญ่เผยเซียนไม่ใช่กองทัพฉิงไม่ใช่ข้าศึกเป็นทัพเจิ้นซีของเรา
ย่อ
ย่อย่อย่อ
ย่อ
เจิ้นซี
ย่อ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 หยุด
เผยเส้งคารวะพระนดา17
ท่านอาเผย
3 วันก่อนวานสีได้รับรายงานด่วนจากเมืองเหอเจียนฝ่าบาทอยู่ในงานฉลองวันประสูติวันที่6 เดือน 6ถูกโจรชั่วซุนจิ้งปรงพระชน ฝ่าบาทสวรรคตแล้ว โจรชั่วพวกนี้ยุยงให้ทหารรักษาพระองค์กบฏปิดประตูวังฆ่าล้างเมืององค์รัชทายาทพลีชีพเพื่อชาติแล้วบรรดาอ๋องซื่อจือพระนัดดาล้วนถูกสังหารองค์หญิงชายาพระสนม